สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกันยายน พ.ศ. 2568 คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง และก็คำทำนายอาจจะมีสลับสับฝังกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็เขานะคะ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกด Super Thanks หรือกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ เด็กถือดาบ Temperance The Hermit 1เหรียญ โอ้ ไพ่ขึ้นมาดีมากเลย 1ไม้เท้า โอ้ การเริ่มต้นนะคะ The Sun โอ้ ชาวลัคนาราศีพิจิก โอ้ 1ถ้วย ไพ่ขึ้นมาดีมากเลย พลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ราชาถือเหรียญ ปาโถ ชาวลัคนาราศีพิจิก บางคนคุณเป็นคนรวยนะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกคุณเป็นคนที่ใจดีใจบุญนะคะ ดูข้างนอกของคุณ คุณเป็นคนที่มีสภาวะอารมณ์ที่มีความสงบนิ่ง ใจดีใจบุญชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมี แต่ภายในใจลึกๆของคุณคุณเป็นคนที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมใครนะคะ คือที่คุณไม่ยอมคนนี่เพราะอะไร เพราะว่า คุณไม่ได้ไปหาเรื่องกับใครนะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปแบบสงบสงบนิ่ง แต่ถ้าใครก็ตามที่จะเข้ามามีพลังงานลบๆใส่คุณ คุณก็พร้อมที่จะปกป้องตัวของคุณเองนะคะ คุณไม่ชอบให้ใคร มามีพลังงานลบๆใส่คุณนะคะ คุณชอบความยุติธรรม ชอบความถูกต้อง นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนคุณเป็นคนรวยนะคะ เห็นไหม 1เหรียญราชาถือเหรียญขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนรวย คุณมีมรดกทรัพย์สินเงินทอง มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน มีที่อยู่อาศัย มีอสังหาริมทรัพย์นะ บางคนนะคะ หรือบางคนคุณคิดว่าฉันไม่ได้รวยนะ ไม่ได้มีอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะ ถ้าในตอนนี้คุณยังไม่ได้รวยนะ ในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะรวยนะคะ คุณไม่มีบ้านคุณจะมีบ้าน ไม่มีรถคุณจะมีรถ คุณจะมีเงินใช้เงินจ่ายแบบไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะคะ หรือบางคนถ้าคุณไม่รวย คุณจะมีชีวิตที่มีความสุขสบายมากกว่านี้นะคะ คุณจะมีเงินใช้เงินจ่ายแบบไม่ขาดมือไม่ขาดสาย ชีวิตของคุณจะมีความสุขสบายมากกว่านี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนคุณจะมีโชคนะคะ1เหรียญขึ้นมา1เหรียญคือการมีโชคลาภแบบฟุกๆนะคะ คุณจะมีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงทาย คุณอาจจะซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนถ้าคุณ ไม่ได้มีโชคลาภทางด้านการเสี่ยงทาย คุณอาจจะมีโชคลาภทางด้านการเงินด้านใดด้านหนึ่งที่จะเข้ามาหาคุณแบบฟุกๆนะคะ เข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิด แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ พลังงานของคุณในเดือนกันยายนนี้นะ คุณเป็นคนที่ดวงดีดวงเด่นโดดเด่น ดวงนางกวักนะ The Sun แล้วก็1เหรียญขึ้นมานะคะ ดวงนางกวัก คุณสังเกตเอาไว้นะ ถ้าคุณไปกินข้าวหรือไปซื้อของร้านไหน นะคะ ถ้าร้านนั้นมีคนอยู่ไม่กี่คน เมื่อคุณเข้าไปซื้อของร้านนั้นแล้วนะคะ ดวงของคุณจะเรียกลูกค้าให้กับเขา พอคุณเข้าไปสักพักหนึ่ง มีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมาย นะคะ คุณจะมีโชคนะคะ คุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ The Sun คือความมีเสน่ห์ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ ดูดีโดดเด่นนะคะ บางคนคุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับ คนของสังคมก็ได้นะคะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินออกเงินกู้เป็นนายหน้าค้าขายที่ดินก็ได้ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะ The Death ขึ้นมานะคะ จบกับความรักมาความรักพังความรักไปต่อไม่ได้ความรักที่แบบ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องจบไปพังไปนะคะ บางคนถ้าแต่งงานอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็ต้องมีอันเลิกลาหย่าร้างนะคะ คุณเครียดมากเลยนะในความสัมพันธ์ในครั้งนั้นนะคะเห็นไหมก้าวดาบกินไม่ได้นอนไม่หลับ หลังจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของคุณกับเขามาได้จบสิ้นลง คุณมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในการที่กลับมารักตัวเอง นะคะ ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะ ตอนนี้คุณเป็น The Sun แล้วนะ The Sun นะคะ คุณมาโฟกัสในเรื่องของการงาน หาเงินเก็บเงิน บางคนคุณทำงานหาเงินเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ สามารถสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองของตัวเองได้นะคะ และแต่ตอนนี้คุณก็รอคอยคนรักที่ดีของคุณอยู่นะ คุณคิดว่าถ้าได้ความรักเหมือนที่ผ่านมา มีแต่ toxic มีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์ใจ คุณก็ไม่เอาความรักแบบนั้นนะ ถ้าได้ความรักแบบนั้น คุณขออยู่คนเดียวดีกว่า สบายอกสบายใจนะคะ แต่ถ้ามีคนที่ดีๆเข้ามารักคุณ คุณก็เปิดใจนะคะ ตอนนี้คุณรอคอยคนที่ดี คนรักที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ มันมีความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคง ซื่อตรงให้กับคุณ รักเดียวใจเดียวให้กับคุณ คุณก็รอคอยเขาอยู่นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณจะพบเจอคนรักแบบไหน คนใจดีหรือคนมีอีโก้นะคะ คน เกิดในธาตุไหนราศีไหน เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ขอดูดวงความรักคนโสดกับชาวลัคนาราศีพิจิกหน่อยค่ะ The World ขอปิดก่อนนะคะ The World นะคะ The World ขึ้นมาใบแรกดีมากๆเลยนะคะ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ เขาเป็นคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะคะ ผ่านบททดสอบมาเรียบร้อยแล้วคนคนนี้นะ เข้าถึงได้เป็น The World ได้นะคะ ตอนนี้สภาวะอารมณ์ของเขาเหมือนคล้ายๆกับว่า เขาเป็นคนที่ตื่นรู้นะคะ และคนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาล้อเล่นกับคุณนะ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ หวังที่จะสร้างอนาคตไปกับคุณ มีอนาคตที่มีความมั่นคงกับคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก บางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้ จากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ ก็อาจจะเป็นคนทางไกล อาจจะเป็นต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือเป็นคนไทยแล้วก็ได้ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน นะคะ สามเหรียญ โอ้ ไพ่แห่งการ ติดต่อสื่อสารโลกออนไลน์ขึ้นมาทั้งสองใบติดๆกันเลยนะ คะ ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนคุณได้พบได้เจอแล้วคนรักของคุณคนนี้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะศึกษาดูใจกันอยู่ พูดคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะ คนคนนี้เขารักคุณนะคะ เขาคิดหวังที่จะสร้างอนาคตไปกับคุณสามเหรียญคือไพ่แห่งการสร้างอนาคต แล้วก็ The World นะคะไพ่การสร้างอนาคตเขาอยากจะมีชีวิตที่มีความมั่นคงกับคุณนะคะ สี่ดาบ สี่ดาบคือไพ่แห่งการหยุดนิ่งนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ จะมานอนอยู่ตรงนี้แหละ จะมานอนอยู่ในหัวใจของคุณนี่แหละ จะไม่ไปไหนแล้ว นะคะ เขาได้พบได้เจอแล้ว คนที่เขารักมากที่สุดก็คือคุณ เขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณนะคะ สิบถ้วย โอ้ ไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลย ชาวลัคนาราศีพิจิก แค่10ถ้วยขึ้นมาใบเดียวก็จบไหมนะคะ จบเลยไหมนะคะ โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะ The World แล้วก็10ถ้วยขึ้นมา เป็นไพ่ที่ คนคนนี้เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุด นะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาจะเข้ามามีความรักที่หนักแน่นมั่นคงให้กับคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณกินอิ่มนอนหลับสบาย หวังสร้างอนาคตร่วมกับคุณ เขาอยากจะเข้ามาแต่งงานกับคุณ อยากจะมาอยู่กับคุณเป็นครอบครัว อยู่บ้านหลังเดียวกับคุณ นะคะ สองไม้เท้า คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาดสติปัญญาดีนะคะ เขาอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างก็เป็นไปได้คนคนนี้นะ ดูมือเขาถือลูกโลกเอาไว้นะคะ บางคนคนคนนี้ของคุณก็อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะเห็นไหมเขามีไม้เท้าสองอัน เขาเข้ามาหวังที่จะสร้างอนาคตร่วมกับคุณ มาลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านคุณ อำเภอคุณตำบลคุณจังหวัดคุณ เข้ามาอยู่กับคุณก็เป็นไปได้นะคะ หรือไปลงหลักปักฐานอยู่ประเทศเขา พาคุณไปอยู่กับเขาก็เป็นไปได้นะคะ เขาหวังที่จะมาแต่งงานกับคุณ พาตัวและหัวใจของคุณไปอยู่เคียงข้างเขา ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคนละอัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไปจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ ราชาถือเหรียญ โอ้ คนคนนี้เขาเป็นคนรวยนะคะ เขามีเงิน เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทอง เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเลยนะ เขาจะเข้ามามีความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงให้กับคุณนะคะ ก็จะเข้ามาเปย์มาดูแลมา support คุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายนะคะ The Wheel of Fortune คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายมากกว่าเดิมนะคะ พลังงานนี้ถ้าคุณกับเขาได้พบได้เจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเพราะว่าโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน แล้วก็ได้มารักกันนะคะไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาติดๆกันทั้งสองใบเลยนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณอย่างแน่นอน เมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาจะเข้ามาพยายามในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณให้ความรักความอบอุ่นความสบายใจกับคุณ เขาจะพายเรือให้คุณนั่งให้ความรักของคุณกับเขาถึงฝั่งไปพร้อมๆกันนะคะ10 ดาบ โอ้ คนคนนี้เขาจบกับความรักมานะคะ ความรักพังความรักไปต่อกันไม่ได้ พลังงานของเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายคนคนนี้นะ เห็นไหม เขาเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะที่ผ่านมานะ ทุกข์เหลือเกินกับความสัมพันธ์ในครั้งนั้น เขาจบกับความรักมา โอ้10 ดาบแล้วก็10ถ้วยขึ้นมานะคะ เห็นไหม เขาจบกับความรักมาแล้วเขาจะมาเริ่มต้นความรักกับคุณนะคะ มาลงหลักปักฐานกับคุณ โอ้ ราชินีถือถ้วย คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดีมากเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นคนที่ใจดี จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามาเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนให้กับคุณ เขาจะเข้ามารักคุณ มาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะคะ เพราะว่าราชินีถือถ้วยคือเขาจะรักครอบครัวของเขานะคะ ถ้าเขาได้รักใครแล้วนะ เขาทุ่มเทหัวใจของเขาทั้งหมดให้กับคนรักของเขา แต่เพียงผู้เดียว คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้นะคะ เจ็ดไม้เท้า คนคนนี้ก็เป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่ง เป็นคนขยัน เขาสู้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองจนเขาสร้างฐานะครอบครัวของเขาได้นะคะ ราชาถือเหรียญ เขามีเงินคนคนนี้นะ เดอะมูน โอ้ เขาเคยผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องของความรักมาจริงๆ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขารักคุณ เขาจะเอาคุณออกจากหัวเขาไม่ได้นะคะ กลางคืนมาคิดถึงแต่คุณ งีบหลับไปก็ฝันถึงแต่คุณ เขาคิดว่าเขาได้เจอแล้ว เขาได้พบได้เจอแล้วคนรักที่ดีที่จะมาอยู่เคียงข้างเขา มาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขา มาเป็นพ่อของลูกเขาแม่ของลูกเขาที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตก็คือคุณ เขาได้พบได้เจอแล้วนะคะ จะทำให้เขา คิดถึงคะนึงหาแต่คุณ นะคะ สองถ้วย โอ้ เห็นไหม สองถ้วยขึ้นมานะคะ เห็นไหม คุณกับเขาเป็นคู่กัน คู่รักที่คุณกับเขาเคยสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันมา เมื่อคุณกับเขาได้พบได้เจอกันแล้วนะ พลังงานคู่แท้จะดึงดูดเข้าหากันและกัน คุณจะรู้สึกว่าได้พูดได้คุยกับคนนี้แล้ว ทำไมรู้สึกมีความผูกพัน มีความสบายใจ มีความอบอุ่น มีความปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ พลังงานของคุณกับเขาจะดึงดูดกันและกันเข้าหากัน คุณกับเขาจะรักกันมากเลยนะคะ มองตากันรู้ใจกันเลย หัวใจของคุณทั้งสองดวงจะละล้อมสมัครสมานกลมเกลียวกันและกัน เอากันออกจากหัวไม่ได้ นะคะ กลางคืนมานอนไม่หลับคิดถึงคะนึงหากันอยู่ตลอดเวลา ได้พบได้เจอแล้วคู่แท้ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขาก็คือคุณนะคะหนึ่งเหรียญ โอ้ หนึ่งเหรียญแล้วก็ ราชาถือเหรียญขึ้นมานะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนรวยเขาเป็นคนที่มีเงินเขาจะเข้ามาเปย์คุณนะคะ คุณจะพบเจอคนสายเปย์ เขาจะเข้ามาเปย์มาดูแลมา support คุณ คุณอยากจะได้อะไรก็จะซื้อให้คุณนะคะ เห็นไหมซุ้มประตูแห่งการแต่งงานนะคะ ไม่แน่นะเมื่อคุณกับเขาอะ ได้รู้จักกันศึกษาดูใจกันไปสักพักหนึ่ง คนคนนี้ก็อาจจะ นำเงินก้อนนี้มาขอคุณแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะ มีซุ้มประตูแห่งการแต่งงานอยู่ นะคะ หรือเขาอาจจะนำเงินก้อนนี้มาเป็นสินสอดทองมั่นขอคุณแต่งงานก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาเป็นของขวัญให้กับเขา นะคะ ของขวัญอันเลอค่าของขวัญอันล้ำค่าที่สุดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาให้กับเขาเนี่ยเขารักคุณ เขาจะเข้ามามีความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณนะคะ เห็นไหมเขาจะไม่ปล่อยคุณนะ เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณแล้วเขาไม่ปล่อย ดูเขาทำอุ้งมือ คุณจะอยู่ในอุ้งมือของเขา คุณจะมีค่าสำหรับเขาที่สุด เขาจะเข้ามาให้คุณค่าให้เกียรติคุณ ทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะ หนึ่งถ้วย โอ้หนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลย ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ส่งคุณมาเป็นของขวัญให้กับเขา นะคะ คุณคือความรักที่ดี ความรักที่อ่อนโยนอ่อนหวาน ความรักที่มีค่าหนักแน่นมั่นคง เขารักคุณนะคะ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วนะ เขารักคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขาอย่างแน่นอนนะคะ เขาได้พบได้เจอแล้วคู่ของเขาก็คือคุณนะคะ และเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหานะคะ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขา แค่คุณนั่งอยู่เฉยๆ คุณก็มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดต่อเขาเหลือเกินนะคะ คุณกับเขาแตกต่างกันนะ บางคนแตกต่างกันทางด้านอายุ บางคนแตกต่างกันทางด้านสถานการณ์ทางด้านสังคมนะคะ หรือแตกต่างกันทางด้านสถานการณ์ทางด้านการเงินก็เป็นไปได้นะคะ The Hermit โอ้เมื่อคนคนนี้เขาได้รู้จักคุณแล้วนะ เขาส่องคุณอย่างหนักนะคะ เพราะอะไรที่เขาส่องคุณ เพราะว่า เขาคิดว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นความรักที่ดีของเขา คือคู่ของเขานะคะ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคู่บุญคู่บารมีของเขา ที่จะมาอยู่กับเขา อยู่เคียงข้างเขา ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคนละอัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไปจนถึงแก่เฒ่านะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเงิน เขาเป็นคนรวย แล้วก็เป็นคนที่ใจดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญด้วยก็เป็นไปได้นะ ชอบสร้างบุญสร้างบารมี หรือเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ก็เป็นไปได้นะคะ หรือคนด้วยก็ได้นะที่ชอบไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ ชอบทำบุญ 9 เหรียญ โอ้ เห็นไหมคนคนนี้เขาเป็นคนรวยนะคะ เขาสู้ชีวิตจนเขาสร้างฐานะครอบครัวของเขาได้เองนะคะ เขาเป็นคนโสดที่แบบว่า เขามีเงินใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือไม่ขาดสาย เขามีความสุขกายสบายใจ คนคนนี้นะ คะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีความสุขกายสบายใจ ล้อมรอบตัวของเขามีพร้อมเพรียงหมดแล้วก็ตาม แต่เขายังมีความเหงาอยู่ในใจนะคะ เขาก็อยากจะได้ ความรักที่ดีที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างเขานะคะ ตอนนี้เขาก็รอคอยคนที่ใช่ของเขาอยู่ ที่จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่จะมาเติมเต็มให้เขา จาก9เหรียญเป็น10เหรียญ ก็คือความรักที่ดีของคุณเนี่ย คุณจะเอา1เหรียญนี้มาเติมเต็มให้กับเขาเป็น10เหรียญ เขาจะมีความสุขที่สุด และเขาก็จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุดเช่นกันนะคะ Judgment โอ้ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเพื่อนๆ เข้ามาจริงใจกับคุณ เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ เขาจะพาคุณออกงานออกสังคมของเขา เขาจะเป่าประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา ที่จะเข้ามาเป็นภรรยาเป็นสามีของเขา เป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขา ที่จะมาอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตก็คือคุณนะคะ เขาจะเข้ามาให้ความยุติธรรม เข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ พลังงานนี้คุณกับเขาเป็นคู่กัน คู่บุญคู่บารมีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้นมา ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะ คุณจะได้พบได้เจอคู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ The Empress โอ้ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาจะเข้ามาให้คุณค่าให้เกียรติคุณ ทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะ คุณอ่ะจะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของเขาเต็มพื้นที่นะคะ เข้าไปที่ไหนที่ไหนเขาก็จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักคุณนะคะ เขาจะให้เกียรติคุณ เขาจะไม่ด้อยค่าคุณ เพราะคนคนนี้เขาจะเข้ามารักคุณจริงจังจริงใจมีความรักที่หนักแน่นมั่นคงซื่อตรงรักเดียวใจเดียวให้กับคุณนะคะ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ โอ้ดีมากๆเลยนะคะ เขาจะเข้ามาให้เกียรติคุณ จะไปไหนไปไหนเขาก็จะพาคุณไปด้วยนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในวันจันทร์ เกิดวันพฤหัสบดี เกิดวันศุกร์ แล้วก็เกิดวันพุธ นะคะ แล้วก็เกิดวันอาทิตย์ นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนตอนนี้คุณได้พบได้เจอแล้วคนรักของคุณคนนี้นะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ พูดคุยกันอยู่ ถ้าคนคนนี้เข้าเป็นคู่ของคุณในอนาคต คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันนะคะ The World แล้วก็10ถ้วยขึ้นมานะคะ เมื่อคุณกับเขาได้แต่งงานกันแล้วนะ คนคนนี้ก็จะเข้ามามีความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณรักเดียวใจเดียวให้กับคุณในหัวใจของเขาจะมีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะมี The Empress ขึ้นมาสรุปนะ หัวใจของเขาจะมีคุณเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ไพ่เลขหนึ่งขึ้นมาเห็นไหม 1เหรียญ1ถ้วย นะคะ แล้วก็ The Empress คุณจะอยู่ในหัวใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เขาจะให้เกียรติคุณไปไหนไปไหนเขาก็จะมีคุณอยู่ข้างๆเขาตลอด เขาจะไม่มีวันที่จะไปดึงคนอื่นเข้ามีความสัมพันธ์อย่างเด็ดขาดคนคนนี้นะ เขาจะมีความรักที่รักเดียวใจเดียวกับคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุด เขาจะเข้ามาเปย์คุณมาดูแลมา support คุณ ให้เงินคุณใช้จ่ายแบบสบายๆนะคะ แล้วก็คนคนนี้ก็อาจจะพาคุณสร้างบุญสร้างบารมีไปกับเขานะคะ เติมบุญเติมบารมีไปกับเขา เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ และเขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุด 2ถ้วยขึ้นมาเห็นไหม คุณกับเขาจะไม่ห่างจะไม่จากกันไปไหน จะอยู่เคียงข้างกันจะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคนละอัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไปจนถึงแก่เฒ่านะคะ หรือชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้าคุณคิดว่า ฉันยังไม่เจอเลยตอนนี้ ฉันยังเป็นโสดอยู่ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยอะไรประมาณนี้นะ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอตอนนี้ คุณจะได้เจอนะคะ เพราะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเมื่อถึงเวลาเท่านั้น เมื่อถึงเวลาที่ใช่ เวลาที่เหมาะสม เวลาที่คู่ควร สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะดึงดูดให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน ได้มารักกัน เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน เมื่อถึงเวลาเท่านั้น คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้นะคะ นี่คือพลังงานความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนพบเจอความรักที่ดี สุขสมหวังในความรักเหมือนไพ่ขึ้นมานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ